นั่นเสีย ย่ำนั่นโอ้ผ่าน
ก็กูเนี่ยเอามาแมน
อืม
เดี๋ยวเย็นบ่พี่
ตอนซ่อนเถอะ
แม่บ่มีบักพริกแดง มันเลยมีแต่ใบพันนี่
สามอันห้าสิบจ้ารวมได้เลย
เดี๋ยว แลกเอานี่เด้อ
เข้ากับนี่โอ้ย
หมูมาเป็ดไก่
เออเออ
อ้วนอยู่บ่เย็นเป็ด
อ้วนบ่อ้วนตำจุดมันพอ
คือใส่บ่ความหมาย
เออเออ ตำอีตำแจวเนาะ
อู้
ลาบเนาะ
อืมเจ้าบากันนี่
บ่เอ้มัน ปาราสิต
โอ้ ปานน่ะบ้าน เดี๋ยวคือจบจีนหัวมันอื่นเช้าได้ปั้น
ได้ค่ะ
ปาด
ข่อยย่านมันหน่วยใหญ่หน่วยงามแล้วข่อยก็
บ่บ่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะหนูปลูกเอง
อีหลีวะ
หนูสีดน้ำส้มสายชูอยู่
คือมาเก่งแท้
หือ
หนูเฮ็ดสามไร่ค่ะ
ปาดอ่อนซ่อน ปาดอ่อนซ่อน
ขายอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น
ขายเบิดมือก็ดีเลยกว่า
ซาวบาทสามกำห้าสิบ
เอากำเดียวแล้วก็เอาแตงปลอม
หลายแท้กำเดียว เอาเอาเอาสิค่าขา
มาหนูสิ ค่ะหนูสิแถมให้อยู่
เอาโทรทัศน์เบิดโทรทัศน์เบิดไฟล่ะ เอ้าคือว่าเอาอันนี้อันนึงเอาอันนี้อันนึงคือเอาละกินปาดขอนซ่อนดอกทัวเจ้า โอ้ยใจสิขาด <laughs>
เบิ่งเอาเบิ่งเอาถ่ายรูป
หอย
เบิ่งไปถ่าย
อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอย ก็อันนี้ก็หอย <laughs> ยี
นี่นี่ภาษาดิบไปใส่ต้มเป็ด
่ อันนี้คือ เอาเอาต้มเป็ดเอาบักขาม อันนี้คืออัน
ขายจังไงยาย
จานละเศร้า
ดักแด้ ดังขมดังส้มนั่นรู้จักอยู่ว่าพักดังขม แก่เหรอ ตัวใหญ่ค่ะ
เอาไหมจ้าตัวน้อยก็มีจ้า
มันก็เป็นสีดำ
ปลาน้ำใสจ้า
อ๋อ
มีใบยูคาต้นยูคาอ้อมสาน้ำมันเลยสีดำ
แม่นซะบอก
แมน
อุ้ยหาว่า อืมปลาหมู อุ้ยปลาเอียงนี่เน่า
ปลาตองค่ะ
ปลาที่บอกมาปลาตอง ซื้ออยู่บ่บักไม้
อ๋อ